กำหนดให้ f(x) เท่ากับ x ยกกำลัง2บวก1เมื่อ x เท่ากับ 3 5x ลบ5เมื่อ x ไม่เท่ากับ 3 และฟังก์ชันต่อเนื่องที่ x เท่ากับ 3 หรือไม่ อย่างแรกนะครับ เราต้องจะทำตามขั้นตอนของเขานะครับ 1 หา f x ก่อนนะครับ หา f(x) เราก็จะหา f x เท่ากับ 3 ตัวไหนครับ ใช้สมการที่ 1 นะครับ ตรงนี้นะครับ เราก็จะได้เขียน เราก็จะแทน 3 เข้าไปในสมการเลยครับ ก็จะเป็น 3 ยกกำลัง2บวก 1 3 ยกกำลัง2คือ3คูณ3เป็น 9 บวกกับ 1 จึงเท่ากับ 10 ได้แล้วนะครับ f(x) ของเราเท่ากับ 10 ต่อไป เรามาหาขั้นตอนที่ 2 นะครับ หาลิมิต x เข้าใกล้ f นะครับ ก็จะหาได้โดยใช้สมการที่ 2 นะครับ เราก็จะเขียนว่าหาลิมิต x เข้าใกล้ 3 นะครับ ลิมิตไหนเข้าใกล้ 3 นะครับ ก็คือสมการที่ 2 นะครับ เราก็จะแทนเป็น 5 คูณกับ 3 ลบกับ 5 5 คูณ 3 เป็น 15 ลบ 5 จึงเท่ากับ 10 ต่อไปนะครับ ขั้นตอนสุดท้าย เขาบอกว่าพิจารณาว่าลิมิต x เข้าใกล้ 3 เท่ากับ f(x) หรือไม่ เรามาดูตรงนี้เลยครับ ถ้าเหมือนกันแสดงว่าตอบว่า ฟังก์ชัน ต่อเนื่องที่ x เท่ากับ 3 นะครับ เนื่องจากเราหา f(x) ได้ 10 แล้วก็หาลิมิต x เข้าใกล้ 3 ก็ได้ 10 เราถึงตอบว่าต่อเนื่อง